วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ ระเบียงดาวนะฮะที่เชียงดาวเชียงใหม่ ตอนนี้เรากำลังขับเข้าไปเดี๋ยวจะเข้าทางเลี้ยวซ้ายเข้าทางที่จะไปถ้ำเชียงดาวนะฮะแล้วก็เข้าไปอีกเนี่ยครับขับมาถนนเส้นนี้เนี่ย เราก็จะเห็นวิวของดอยหลวงดอยนางครับ สวยงามมากๆเลยฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นดอยหลวงดอยนางนะฮะ ยอดดอยเนี่ยจะมีเมฆปกคลุมอยู่นี่ขนาด เกือบเที่ยงแล้วนะฮะ ผมเป็นบรรยากาศดีมากเลย ผมอยากขึ้นไปเที่ยวข้างบนมากๆเลยฮะ เดี๋ยวเลยค่อยๆขับรถเข้าไปดูนะ ข้างๆทางนี่ก็เป็นสวน ของชาวบ้านเขาปลูกสวนอะไรกันไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับกับจิ๊บซ่า Channel ฮะ
ถ่ายแบบพาโนรามา มาอยู่มาถ่ายรูปอีได้เนาะ
นี่มันมาตอบอย่างนี้มั้ง
ว้า
น้ำหวานเนาะคนเอาน้ำหวานฮดนี่เนาะ
นี่มันกิน
เอามากินหน้ามา มันชื่นเนาะ
โอ้ยนอนนี่นะ นอนถ่ายรูปตรงนี้ ถ่ายตอนนี้เสื้อดีนะ
เออ ทางขึ้นหลังจากที่เราเลยด่านเก็บค่าผ่านทางมาเมื่อกี้นะฮะ เป็นด่านเก็บค่า เข้าชมอุทยาน หรือเปล่า ทางก็จะเนินมากครับตรงนี้ผมใส่เกียร์หนึ่งขึ้นมานะครับเนี่ย แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่า ให้เราลดกระจกแล้วก็บีบแตรทุกโค้งเลยนะฮะเพราะว่าเมื่อวานก็เกือบมีรถชนกันเหมือนกัน อันตรายฮะแล้วทางก็ชันมากเลยครับ ชันจริงๆ บีบแตรตลอดเส้นทางเลยนะ เพราะว่ารถข้างบนบางคนบางครั้งเขาสวนมาลงสวนมาเร็วฮะ บีบแตรให้สัญญาณไง ทางก็เป็นแบบนี้แล้วนะ เมื่อกี้ตรง ที่ตรงข้ามกับ ป้อมที่เจ้าหน้าที่เขาเก็บค่า เข้าชมค่าเข้าอุทยานนะ ก็จะมีผีเสื้อครับอะตอมอะไรไม่รู้ อยู่เยอะมากๆเลยฮะ สวยงามเหมือนกันเดี๋ยวไงเดี๋ยวผม ใช้กล้องอีกตัวถ่ายฮะเดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ไปต่อครับ บรรยากาศเป็นเส้นทางในป่านะในเขา แต่ทางดีนะครับลาดซีเมนต์ตลอดทางเลยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเรื่อยๆนะฮะนี่ก็มีรถเก๋งตามหลังเรามาอีกคันหนึ่งฮะ เรียกว่าไม่เหงาแน่นอน ไม่ดูเปลี่ยวเกินไปแน่นอน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนะจะเข้าหนาวแล้ว วันนี้ก็วันที่ 12 ตุลาแล้วเนาะ บรรยากาศข้างบนดอยนี่ตอนเช้าๆเนี่ยคงจะเย็นมากน่าดูนะ เมื่อเช้าดูบรรยากาศที่ดอยหลวงที่ Chiang Dao ก็ ขนาดตอนกลางวัน เมฆก็ยัง อยู่ข้างบนเต็มเลยฮะ นี่ ตรงนี้เห็น ทิวไผ่บัง
รถหมู่ล่ะ
นี่นะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ผมให้รถตู้กับรถเก๋งเขาแซงไปแล้วนะ นี่คือบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวเขามาจอดรถกันนะ โอ้ ดูเขาตรงนั้นสิครับ สวยมาก นี่ขนาดจะบ่ายโมงแล้วนะเนี่ย เที่ยง40ฮะ โอ้เป็นเมฆหมอก ยังปกคลุมดอย คือแบบว่าบรรยากาศสวยอะฮะ อยากให้เพื่อนได้มาเที่ยวดูกันสักครั้ง จริงๆ ถ้ามาเชียงใหม่เนี่ยมา เที่ยว Chiang Dao เลยนะมา นี่นะครับ นี่เราก็ขึ้นมาถึงจุดที่เป็นโฮมสเตย์ต่างๆแล้วนะ ก็มีโฮมสเตย์หลายที่เหมือนกันนะ นี่ เมื่อกี้ผมจอดรถไว้ตรงโน้นนะ ก็เดินขึ้นมา มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะ นี่ขนาดยังไม่เข้าหน้าหนาวดีนะ ตรงนั้นก็เป็นภูเขาเป็นดอย อยากไปเที่ยวข้างบนนั้นมากเลยวิวคงจะสวยมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ ตรงข้างบนนั้นเหมือนเป็นที่ราบ โอ้แล้วก็เป็นหน้าผา นี่ สวยไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปถ่ายมุมอื่นต่อเลยนะฮะ โอ้ ตรงนี้เขาทำบ้านใหม่นะ มันเป็นเรือนพักโฮมสเตย์ใหม่เนาะ เลยเดินลงไปข้างล่างแล้วนะ โอ้ เรือนตรงนี้ก็เป็นแบบนี้ ตรงโน้นที่รถกำลังไปนั่นนะก็เป็นจุดที่เขาขายของนะ ไม่มีของกินอะไรหลายอย่างเลยนะ โอ้แล้วตรงนี้ นี่ ตรงโน้นก็เป็นโฮมสเตย์หลายหลังนะ ตั้งเรียงกันไปอยู่ไปทางโน้นนะ เดี๋ยวเราจะเดินไป ดูแถวๆโน้นกันดีกว่านะ ไป ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวที่เขาเรียกว่าอะไรนะถึงแล้วบ้านดอยเคียงดาวนะ เราจะขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ อุ้ยตรงโน้นก็เป็นโฮมสเตย์แล้วเป็นจุดชมวิวของดอยเนี่ยนะ นี่ อันนี้เขาเรียกดอยอะไรตัวเล็ก ดอย Chiang Dao ฮะ ดอยเชียงดาวอ๋อเนี่ยนะดอยใหญ่ๆนั่นนะฮะ อ๋อเขาเรียกดอยหลวงนะฮะ อ๋อครับ นี่ครับเรียกดอยหลวงนะ จุดชมวิวดอยหลวง ผมอยากบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วมั้งแต่บรรยากาศนี่โหสุดยอดลมเย็นและสดชื่นมากเลยฮะ คือว่าสูดอากาศได้เต็มปอดเลยนะ นี่ตรงฝั่งโน้นก็เป็น เหมือนทุ่งหญ้าเลยสักอย่างนะ เป็นโฮมสเตย์เยอะมากแต่อากาศดีอะ ลมเย็นมากเลยฮะ โอเคนี่มีตัวเล็ก ช่วยแม่ขายของเป็นของฝากเนาะ เป็นสินค้า handmade อะไรต่างๆ โอเค โฮมสเตย์ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกัน เยอะนะฮะ เมื่อกี้ผมผ่านมาหลายหลังแล้วก็มีคนมาเที่ยวกันเยอะเลย ผมพยายามจะถ่ายนิ่งที่สุดนะฮะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศของ ดอยหลวงที่ Chiang Dao ได้อย่างชัดเจนนะ หน้าหนาวนี่ถ้าได้มาเที่ยวเชียงใหม่นี่ตัดสินใจมาฮะ ทางนี่ไม่ต้องกลัวครับคืออาจจะมีโค้งนะ โค้งแบบ โค้งแล้วก็ชันหน่อยแต่ทางดีหมดเลยฮะเป็นทางเขาลาดซีเมนต์มาหมดเลย นี่ ถึงแล้วบ้านดอยเชียงดาว อากาศเย็นไหม ชื่นอะไรเลย แล้วก็มีเขาก็ทำโฮมสเตย์เพิ่มอะไร เพิ่มมากขึ้นอีกเรื่อยๆนะ ขออภัย <laughs> พูดติดๆขัดๆนะเมื่อคืนหนักไปหน่อยอะคือ ไปเที่ยวร้านพี่สาวแล้วก็ ทำเอาเบียร์หกใส่โน้ตบุ๊กตอนนี้เจ๊งไปแล้วฮะ เดี๋ยวกลับบ้านก็จะเอาไปซ่อมอีก คงหมดไปอีกหลายตังค์นะ แต่ก็มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ นี่ ตัวเล็กชื่ออะไร
นี่เป็นลูกเจ้าของร้าน
โรงเรียนปิดเทอมยัง นี่นะครับ มาเที่ยวดอยระเบียงดาวที่ Chiang Dao กับจิฟซ่าชาแนลฮะ ตรงข้างล่างโน้นเหมือนจะเป็น ป่ากล้วยนะ แล้วก็เขาก็จะมีเป็นโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคานะ โอเคครับ นี่ก็เป็นอีกจุดชมวิวนะครับ ที่เขากำลังทำใหม่ นี่ไม้เขียวๆอยู่เลยนะ แต่ก็เห็นวิวข้างล่างหมดเลยฮะ เห็นเป็นมุมกว้างมากเลย ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวกันเรื่อยๆนะ ส่วนมากที่เขาขึ้นมาเขาก็จะมานอนโฮมสเตย์นะฮะ มาพักกัน แต่ผม เดี๋ยวคงจะกลับละฮะ เพราะเดี๋ยวต้องไปธุระอีกนะ โอเค นี่ฮะ บรรยากาศของระเบียงดาวนะ แต่อากาศเย็นดีสดชื่นมากเลยครับ ลมเย็นเย็น นี่ โอเคครับ ตอนนี้เดินมาเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวผมว่าไปจิบกาแฟอยู่นะ โอเคมาถึงระเบียงดาวแล้วเนาะ ต้องไปชิมกาแฟหน่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่ระเบียงดาวนะ ที่ร้านกาแฟเนาะ นี่ตรงนี้ก็เป็นบ้านโฮมสเตย์ยาวไปเรื่อยๆนะ เมื่อกี้ได้ไปคุยกับเจ้าของที่เขาเป็น ของบ้านระเบียงหมอกนะ
สายหมอก
บ้าน
สายหมอกแอด
สายหมอก
Chiang Dao
สายหมอกใน Chiang Dao เขาบอกว่าตรงนั้นนะที่เป็นที่ เขามารีวิวกันในพันทิปที่มาช่วยกันปลูกหญ้าเลยนะ อ๋อผมพอดีผมไปอ่านกระทู้นั้นพอดี แล้วก็มาเจอ ที่นั่นพอดีเลยนะ นี่เขากำลังสร้างใหม่กันอีกหลายที่เลย นี่บ้านเขาชมนี่ สูงจากระดับน้ำทะเล 2,170 เมตร ไปเดินลงไปดูข้างล่างเรื่อยๆนะ ข้างนี้หลังนี้ก็จะเป็นวิวของ ดอยหลวงเนี่ย ก็มีเมฆหมอกปกคลุมที่ยอดทั้งวันเลยนะ ขนาดแดดร้อนขนาดนี้นะ
มันเจ้าเป็นที่มานั่งไว้นี่เลย มันเจ้าเอามานั่งไว้
สำหรับทริประเบียงดาวนะฮะเราก็เดินลงวนรอบหมู่บ้านมาหมดละ มาเที่ยวระเบียงดาวก็นี่ครับ ที่ต้องไม่พลาดก็คือกินกาแฟนะฮะ จากร้านระเบียงดาวข้างล่างเมื่อกี้เราก็จะนั่งละบรรยากาศก็ดีนะเดี๋ยวเราจะภาพนิ่งให้ดูแล้วนะ โต๊ะเต็มฮะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเต็มฮะ นี่หน้าหนาวนี้ไม่รู้เที่ยวไหนมาเที่ยวที่ระเบียงดาวนะฮะที่ Chiang Dao เชียงใหม่ครับผมโอเคครับกาแฟกันนะ